พลังซะอีก แต่ไม่ใช่ไง นี่เราฉีดพลังไปก่อนฉีดพลังแล้วตีต่อยต่อยต่อยโอ๊ยโอ๊ยมันจะตายมันจะตายถอยก่อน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 ใจเย็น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  ใจเย็นฉีดปุ้มถอยก่อนเลยจังหวะนี้ นี่ผมหนีเพื่อนนะไม่ใช่หรอกเพราะว่าผมจะตุยเอา อันเนี้ยแตกได้ยังแตกได้แล้ว เออแตกได้แล้วแตกได้แล้วไอ้นี่ก็เหมือนกันขอร้านเลยแล้วกันนะขอบคุณที่ช่วยตีให้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม ฮันกี้เอ้ยไม่ใช่มันคือโปเกมอนยูไนท์นั่นเองวันนี้เป็นวันแรกที่ผมมาเล่นเกมนี้ไม่ใช่วันแรกสิเขาเรียกว่าอะไรเป็นคลิปแรกที่ผมลงในช่องผมนั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้ามิวทูมันแจกฟรีอยู่มันแจก ฟรีให้เราเล่นอยู่นะทุกคนส่วนใครที่แบบว่าอยากได้เจ้ามิวทูฟรีๆเนี่ยก็สามารถไปทำกิจกรรมเล่นกันได้นะทุกคนเก็บให้ครบ100แต้มเพื่อที่จะแลกตัวมิวทูนั่นเองเป็นและมิวทูเนี่ยเป็นตัวแรกที่ได้รับร่างเมกาได้นะทุกคนเราสามารถเล่นร่างเมกาได้นี่ผมก็มีอยู่50แต้มเราก็เล่นแบบ ทอยลูกเต๋านะไปจนถึงให้ครบ100แต้มเราก็จะได้รับมิวทูไปเลยเดี๋ยวก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่ากดไปเลยเดี๋ยวกลัวโดนแย่งไม่ใช่หรอก รีบกดก่อนเดี๋ยวกลัวโดนแย่ง
สวัสดีครับผมชื่อมิวทูนะครับฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะคะสำหรับ ซีรีส์เกมใหม่โปเกมอนยูไนท์
ทุกคนผมเจอฝั่งมันเป็นมิวทูด้วยโอ้โห คิดจะสู้ผมเหรอทุกคนคิดว่าใครจะเก่งกว่ากันนะฮะ มาแล้วเกมเริ่มแล้ว10นาทีทุกคนเกมนี้เวลาประมาณ10นาทีให้เราเล่นนะทุกคนพอมันครบ10นาทีมันทำการ จบเกมมันเองโอ้ผมก็เจออะไรเนี่ยมันคืออะไรแมงสาบเหรอฮะ ตัวอย่างก็เหมือนแมงสาบเลยผมก็ไม่ค่อยได้ดูในเรื่องเกมนี้อะไรมากนะทุกคนผมก็ดูแค่แบบในเรื่องหลักๆก็แบบมิวทูเป็นตัวที่เก่งพอสมควรอะไรเงี้ย แล้วมันคืออะไรตั๊กแตนหรือว่าเป็นแมงสาบหรืออะไรกันแน่ตั๊กแตนตำข้าวเหรอหรือว่าอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไรนั่นเอง สิ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือเวลาเราเริ่มเกมมาใช่ไหมทุกคนร่างมิวทูจะกลายเป็นร่างมิวทูเลยจะไม่เหมือนพวกตัวอื่นที่แบบจะต้องเป็นร่างแรกก่อนนะอันนี้ก็เป็นคือข้อดีนะทุกคนทำให้ตัวเรารู้สึกใหญ่ๆทำให้แบบศัตรูแบบว่าไม่ค่อยกล้าสู้กับเราไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะผมคิดเองด้วยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ในดูซิเนี่ยภูมิไม่มีใครนะทุกคนในภูมินี่ขอ stun ไปก่อนหนึ่งที skill แรกของเราอ่ะมันจะเป็นการ stun อ้าวแล้วผมเจอมิวทูด้วยโอ้โห สวยดีรออะไรล่ะนี่ไงผม stun มิวทูไปก่อนหนึ่งทีโอ๊ยโอ๊ยแล้วเพื่อนเราเพื่อนไอแมงสาบก็คือสู้ไม่ดูเลยว่าฝั่งมันมีกี่ตัวเดี๋ยวกันนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมถอยกัน โอ๊ยผมโดน stun กลับมาดิ stun กลับ stun กลับ ตีก่อนหนึ่งทีตีก่อนสองทีตีก่อนสามทีโอ้โหดูมันปล่อยดิโอ้โหเดี๋ยว แล้วเพื่อนคือทำอะไรกันอยู่เนี่ยโอ้โห ทุกคนแต้มผมเหลือ47แล้วโอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมก็กด skill กด skill ขอเล่นให้ผมเวล5ก่อนทุกคนจะได้แปลงร่างได้ทุกคนเพราะว่าถ้าตอนนี้เวล4ผมยังไม่สามารถแปลงร่างได้เดี๋ยวชกต่อยต่อยต่อยถอยก่อน มันเวล5แล้วแล้วผมขอลาทีป่ามาแล้วกันนะจะได้เวล5สักที ชกชกต่อยต่อยมิวทูนี่มันชกชกต่อยต่อยนะผมตอนแรกผมคิดว่ามันจะปล่อยพลังซะอีกแต่ไม่ใช่อ่ะ นี่เราฉีดพลังไปก่อนฉีดพลังแล้วตีต่อยต่อยต่อยโอ๊ยโอ๊ยมันจะตายมันจะตายถอยก่อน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 ใจเย็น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  ใจเย็นฉีด ปุ้มถอยก่อนเลยจังหวะนี้ นี่ผมหนีเพื่อนนะไม่ใช่หรอกเพราะว่าผมจะตุยเอา อันเนี้ยแตกได้ยังแตกได้แล้ว แตกได้แล้วแตกได้แล้วไอ้นี่ก็เหมือนกันขอร้านเลยแล้วกันนะขอบคุณที่ช่วยตีให้แล้วมิวทูนแปลงเป็นเมกาแล้วผมต้องถอยก่อนให้เมกามันหมดไปก่อน ไม่งั้นผมสู้มันไม่ได้โอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วผมว่าผมแตกแน่จังหวะนี้โอ้โหแล้วดูคนดิเพื่อนผมทำอะไรกันอยู่เนี่ยต้องฉีดระเบิดระเบิดหนึ่งทีระเบิดสองทีแล้วถ้าแต้มสีฟ้าผมเต็มหัวจะแปลงร่างเป็นเมกานั่นเองทุกคนเห็นไหมเรียบร้อยเป็นเมกาแล้ว ฉีดโป้งหนึ่งทีสองทีกด อ้าวมาดิครับเป็นร่างเมกาแล้วนะเป็นร่างเมกาแล้วนะเป็น ละเมกาแล้วนะครับนี่กดไปเลย อันนี้ skill อะไร teleport เหรอผมลอง ว้าวมันเหมือนเป็นการ teleport ทุกคน skill 2ผมอะ ว้าวเจ๋งไหมเปล่าตีกันตีเก็บ stack ได้3มาก่อนลงไปเลย3นี่ไงนี่ไงเขาเรียกว่าหัวเราะทีหลังดังกว่าโอ้ยแล้วผมกดผิดกดผิดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายเอื้อตายเลย โอ้ โดนตัวอะไรตีวะเนี่ยโหแล้วดูเพื่อนนี่ skill เพื่อนแม่งแบบเหมือนเอลสูใน RoV เลยทุกคน ทุกคนเคยเล่น RoV กันทุกคนจะรู้จักตัวนี้ดีนะเป็นเอลสูนั่นเองมันสามารถซูมได้ อันนี้ก็ teleport ไปเลยเพื่อบอกความว่องไวคล่องแคล่วนะผม kill ไปได้กี่ตัวแล้วผม kill ไป3ตัวแล้วทุกคนโอ้แต่ว่าเสียดายว่ะเมื่อกี้ตายเมื่อกี้โป้ไป1ที2ที3ทีเก็บก่อนแล้วกันเอมเบอร์มาเอมเบอร์เอมเบอร์ เอมเบอร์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 หรอ เอมเบอร์กด ulti เลยแล้วกันนะ ultimate skill ultimate skill ultimate skill เอาตัวอะไรโดนมิวทูผมโดนมิวทูตีแตกเลยโอ้โห เอ้ยผมบอกว่าตัวมันก็แรงอยู่เหมือนกันนะทุกคน มาผมก็เกิดแล้วตอนนั้นเกิดผมขอไปฟาร์มก่อนเดี๋ยวผมจะตุยเอาไม่ใช่หรอกอ่ะฟาร์มกับวัวนี่แหละไปเลยมันคือวัวใช่ไหมมันคืออะไร มันคือวัวใช่ไหมหรือถ้าใครรู้จักตัวนี้ดีก็สามารถก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะว่ามันคือตัวอะไรผมก็มองไม่ออกเหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรอ่ะว้าไปก่อนตรงนี้ผมเจออะไรวะมังกรปะใช่ปะมันเหมือนมังกรอ่ะฉีดตีฉีดมันเป็นแท้งเหรอนะมันเป็นแท้งมันเป็นแท้งเหรอนะมันเป็นแท้งผมว่าผมควรจะตีตัวนี้ก่อนนะ ฉีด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 ตีตีตีต่อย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 ตอนที่ผมต่อยผมดูดเลือดได้ทุกคนรู้สึกเลือดมันเด้งอ่ะ ฉี ดต่อยต่อยต่อยหนึ่งทีสองที เรียบร้อยผมเก็บไปแล้ว3ตัวโอ้โห สุดจัดว่ะเพื่อนชูดไปละ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนนะทุกคน ตัวนี้มันแรงทุกคนทำเป็นเล่นโหแล้วอย่างแรงอ่ะฟาร์มโคตรแรง เดี๋ยวผมว่าเกมนี้อาจจะเสียสมดุลเพราะตัวนี้เลยก็ว่าเป็นได้นะ ข้างล่างเจออะไรเจอนกว่ะโอ๊ยโอ๊ยกดผิดกดผิดมาคิดว่าจะรอดเหรอฮะ คิดว่าจะรอดงั้นเหรอทูมระเบิดไปหนึ่งที ตูมตูมโอ๊ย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 ผมจะแตะโอ้โหแล้วผมติดไอ้ skill 2อะผมชอบอัพ skill เป็น skill เสริมพลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งมาอัพ skill warp ผมเล่นกดเป็นว่าเล่นเลย เราไม่ได้ดูเลยว่าต้องกดไปไว้ฝั่งไหนอะไรเงี้ย ผม kill ไป7ตัวละมารอบนี้ไม่ยอมกันง่ายๆหรอกไอเลนบนอยู่ตรงไหนเลนบนผมไปเลนบนก่อน เดี๋ยวผมฉีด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 ช่วยเพื่อนฉีดช่วยเพื่อนฉีดช่วยเพื่อนก่อน stack จะครบแล้วเรียบร้อยแตกแตกเลยไปไง นี่ฮะ เอาก่อนไอ้พวกนี้มันเหลือขอมันเหลือขอไอ้พวกแมลงวันเอ้ยไม่ใช่แมงวันมันคือผึ้งมันคือผึ้งกลายเป็นแมงวันเฉยเลย
ฉันไม่ใช่แมงวันนะฉันคือผึ้งนะฉันจะกำจัดพวกแกให้หมดเลย
มาที่เอ้าใครรัดผมวะเดี๋ยว <laughs> หรือว่าผมสู้มันเองโอ้อะไรวะเนี่ยแล้วก็ชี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 เอ้าแตกแล้วโอ้โหอย่างแรงทุกคนตัวนี้แรงนะทำเป็นเล่นเดี๋ยวเป็น fighter ที่แรงมากเจอมิวทูอ่ะมิวทูกดติดแล้วด้วยมาเลย มิวทูอยู่ไหนจะช่วยเพื่อนก่อนฉีดตูมตูมตูม ตูมนี่ไงฉีด เรียบร้อยอย่าให้เหลือฉีดฉีดฉีดตูมเราไม่ตายว่ะ เป็นไปได้ไงวะ ไม่แตกงั้นผมชูเลยแล้วกันนะไม่แตกแล้วก็แต่ต้องเสียบ้านแกต้องเสียบ้านนะแกจะไม่แตกโอ้ตัวมันแรงมากเราแปลงร่างเป็นเมกาทุกคนแต่ว่าการที่จะแปลงร่างเป็นเมกาได้เราต้องเก็บ stack นะ อันนี้ผมเจอมิวทูผมเวล12มันเวล11มันไม่กล้าสู้กับผมเลย ไม่เป็นไรขอฟาร์มรอแล้วกันนะ ตุ้มระเบิดระเบิดฟาร์มไปก่อนถ้ามันยังไม่มีใครสู้เราก็ฟาร์มไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากดฟาร์มตีฟาร์มฟาร์มดุ้ม นี่เพื่อนเหมือนกำลังจะสู้ผมกด ulti ช่วยเพื่อนเลยกันนะ อันนี้จะแตกจะแตกจะแตกผมจะแนะนำว่าอย่าสู้ในป้อมนะทุกคนมันไม่ค่อยปลอดภัย แต่ที่ผมสู้ในป้อมเพราะมิวทูจะตุยละมันจะตุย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 อีกตัวหนึ่งใครวะอีกตัวหนึ่งใครวะอีกตัวหนึ่งใครวะตีก่อนตีก่อนตีก่อนไม่รู้ว่าใครอะไม่รู้ถอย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 อย่ามึงโอ้โหผมถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนจะตุยจะตุยกลับบ้านแล้วกันนะเดี๋ยวตายโอ้โหเมื่อกี้มันวินาทีฉิวเฉียดมากผมเกือบแตกแล้วเมื่อกี้กับตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ผมขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะจะได้เวลเยอะๆผมเวล13แล้วทุกคน เออชา พลังคือเตาเอาไปเลยแล้วผมตอนที่ผมปล่อยพลังเสร็จใช่ปะมันก็จะมีลูกบอลเกนกิเอ้ยใช่หรือเปล่าลูกบอลอะไรสักอย่างอะแบบว่าเท่มาก อยากได้เลยทีเดียว มาอันนี้เอส burn เอส burn หรอจะ burn ให้ burn เลย burn burn baby burn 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 โอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบแตกเป็นไปได้ทำไมมันตึงกว่าผมถอยผมถอยก่อนผมถอยก่อนนั่นจริงก็ตามไม่ทันเซ ตามมาทันหรือเปล่าโอ้โหมันกดตีไล่ผมเลย เดี๋ยวไม่รู้มันกดตีไล่ใครนะแต่ว่าผมเกือบแตกเพราะ ulti มันนะฮะถ้าผม กลับไม่ทันนะฮะ แล้วก็กดนี่เลยจะมาทำอะไร จะมาทำอะไร จะมาทำอะไร จะมาทำอะไรขอตีก่อนหนึ่งทีเรียบร้อยแตกมิวทูแตกแล้ว ตามด้วยมังกรน้อย มังกรน้อยร้อยลีลา มังกรน้อยร้อยลีลามาดิครับเอาแต่ไม่ผมตีมันไม่เข้าเลยว่าเดี๋ยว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 ผมตีมันไม่เข้าเลยอ่ะเอ้ยผมเป็นมิวทูนะเว้ยผมต้อง13เองมาเป็นร่างปกติแล้วโอ้โหชิบหายละเอ้ยมาให้เราสู้กันสิวะ มานี่เลยโอ้โหผมตีผิด ตีผิด โอ้โห ไม่โดนด้วย ไม่โดนด้วยละแปลงแล้วเป็น ultimate skill เป็น mega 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 มาจะสู้กับร่าง mega ผมเหรอ จะสู้กับร่าง mega ผมเหรอฮะเฮ้ย ผมต้องไปโยนก่อนชุดก่อน20วิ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  โป้งไปเรียบร้อยแต่ เป็นไงล่ะแล้วก็ตามด้วย skill ระเบิดแล้วตามด้วยวาไปสู้วาไปสู้วาไปสู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เรียบร้อยแตกเป็นไงล่ะ เอาอะไรนี่กล้ามปูอ่ะปูก็มาดิครับ ปูก็มาดิครับแล้วผมมีอยู่ศูนย์ผมสู้ไม่ได้ โอ้ยแบตเตือนแบตเตือนแบตเตือนใจเย็น ผมรักเป็นร่าง mega โคตรเท่ทุกคนมันเป็นร่างแบบว่า เป็นร่าง X นะ ตัวนี้เป็นร่าง X เป็นร่าง X แล้วชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้ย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 เอ็ดเบิร์นฉีดก่อนเอ็ดเบิร์นเอ็ดเบิร์นเนี่ยตัวอันตรายตัวอันตราย โอ้ยเดี๋ยวคุย ไม่น่ากดถอยเลย ผมคิดผิดโอ้ยแต่มันตามมาว่ะ จะตามมาก็ดีสิครับอย่างนี้ จะตามมาใช่ไหมฮะจะคิดผิดแล้วหรือเปล่าที่ตามมา บอกเลยว่าเจอแน่เป็นร่าง mega ละเป็นร่าง mega ละฉีดก่อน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  ตัวมันไอ้นี่จังอะโอ้ยผมสู้มันไม่ได้เหรอ โอ้ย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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งจับ เดี๋ยวโอ้โหทุกคนดูเลือดผม โอ้ยเหลือ10วิ9วิโอ้โหเดี๋ยวแล้วเพื่อนเรามันยืนนิ่งอ่ะเอาทำไมอ่ะเพื่อนเราออกเหรอโอ้ยเพื่อนออกใจเย็นเนี่ยแล้วกด ulti ส่งท้ายไปเลย เป็นไงล่ะจบเกมชนะแบบใสๆใช่ไหมล่ะต้องชนะแล้วแหละแต่ผมน่าจะเยอะกว่าฝั่งมันป๋าดูกันว่าใครจะชนะนั่นเองประมวลผลติ้ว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 เรียบร้อยผมได้ไปหมด650แต้มฝั่งมันไปได้แค่389แต้มผมชนะนั่นเองนะคะได้ M อ่ะ ผมได้ M ปะใช่ปะทุกคนผมได้ M ปะหรือเปล่า หรือว่าคิดเอง เป็นไงล่ะทุกคนใครที่บอกว่าชอบแบบว่าเกมแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำเกมแนวนี้ต่อนะถ้าใครอยากให้ผมทำต่อถ้าใครบอกว่ามีใครอยากผมรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยทุกคนไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวผมขอไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ